กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของห้องข่าวเล่าเรื่องค่ำนะคะ เราจะมาติดตามนะคะในประเด็นในเรื่องของเหตุระเบิดในแยกราชประสงค์ค่ะ แล้วก็รวมถึงอีกหนึ่งมุมมองนะคะ ที่มีการพูดถึงการให้ข่าวของทางรัฐบาลจากคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะคะ คุณวสันต์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมทางด้านของเลขาธิการนปชนะครับก็มีการระบุว่ารัฐบาลเนี่ยควรให้ข่าวเหตุระเบิดราชประสงค์เนี่ยนะครับอย่างตรงไปตรงมาไม่อคติเพราะอาจจะสร้างความขัดแย้งเพิ่มได้นะครับด้านประธานนปชแล้วก็พวกเดินทางมาสืบพยานโจทก์ที่ศาลอาญาคดีก่อการร้ายครับ นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชครับพร้อมพวกรวม ยี่สิบสี่ คนได้มาตามนัดสืบพยานโจทก์ปากที่สามที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกคดีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษหนึ่งเป็นโจทยื่นฟ้องในความผิดฐานร่วมกันก่อการร้ายมั่วสุมตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไปทำให้ปรากฏต่อประชาชนด้วยวาจาเพื่อประทุษร้ายให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองและร่วมกันชุมนุมฝ่าฝืนพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินโดยวันนี้นะครับเป็นการสืบพยานโจทก์ปากที่สามคือพันตำรวจเอกคณิตชัยมหินทรเทพนะครับผู้กำกับสอบสวนนครบาลหนึ่ง ซึ่งทนายโจทก์นะครับได้ซักค้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องที่ว่าพยานไม่ใช่ผู้ถอดเทปคำปราศัยเองจะเชื่อได้อย่างไรว่าไม่มีการเพิ่มเติมคำพูดการชุมนุมของกลุ่มนปชกับการชุมนุมของกลุ่มอื่นๆที่เคยออกมาชุมนุมก็เหมือนกันทำไมนปชมีความผิดร้ายแรงยกตัวอย่างเช่นการชุมนุมของกลุ่มกปปสที่ศาลปกครองเคยตัดสินว่าชุมนุมได้ไม่ผิดและนปชเนี่ยชุมนุมก็ไม่เคยไปปิดสถานที่ราชการเหมือนกับกลุ่มกปปส โดยพันตำรวจเอกคณิตชัยนะครับได้ตอบเพียงสั้นๆว่าใช่ เท่าที่ทราบประมาณนั้นครับซึ่งศาลก็ได้มีการนัดสืบพยานโจทก์ครั้งต่อไปในวันที่สามกันยายนนี้เวลา เก้านาฬิกาเพื่อสืบพยานโจทก์ปากที่สี่มาทางด้านของนายณัฐวุฒิใสยเกื้อเลขาธิการนปชกันบ้างนะครับให้สัมภาษณ์ระหว่างการพักสืบพยานกรณีเหตุวางระเบิดที่แยกราชประสงค์รัฐบาลเนี่ยนะครับควรที่จะเป็นหลักในการให้ข่าวสารที่ถูกต้องกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาไม่อคติเพื่อให้ทุกฝ่ายเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นไม่ควรที่จะมีการพูดพาดพิงฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเมื่อยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเนื่องจากจะทำให้เกิดความแตกร้าวภายในประเทศและอาจจะทำให้ประชาชนเนี่ยไม่มั่นใจว่ารัฐบาลพูดความจริงหรือไม่ครับ
คือถ้าคิดจะกล่าวหากันเนี่ย ทุกฝ่ายมันกล่าวหากันได้หมดนะครับ ตั้งธงเอาไว้แล้วอธิบายตามธง มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินความสามารถของฝ่ายไหน เพียงแต่ว่า ประเทศไทยจะได้ประโยชน์อะไรถ้าจะทำกันแบบนั้น ดังนั้นรัฐบาล ก็ควรจะพูดความจริงกับประชาชนแม้ว่า เข้าใจได้ครับในช่วงเวลาของการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันพูดความจริงกันได้ไม่หมดทุกเรื่องหรอก แต่ว่าความจริงที่ออกจากรัฐบาลควรเป็นความจริงที่ประกอบด้วยหลักฐาน ไม่อย่างนั้นถ้ารัฐบาลสูญเสียความเชื่อมั่น เรื่องการให้ข้อมูลในสถานการณ์นี้เข้าไปอีกผมว่าก็จะไปกันใหญ่
นายณัฐวุฒิกล่าวอีกนะครับว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยวางความแตกต่างทางการเมืองไว้ก่อนช่วยกันสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศและก็เชื่อว่ามือโพสต์เตือนระเบิดเนี่ยนะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมือวางระเบิดเรื่องนี้เมื่อเจ้าหน้าที่ได้สอบสวนแล้วคงจะรู้ดีครับนะก็เป็นสองเรื่องนะครับในวันนี้ที่ทางกลุ่มนปชนะครับทางท่านประธานจตุพรเองเนี่ยก็ไปในเรื่องของการสืบพยานนะครับของโจทก์ที่ยื่นฟ้องในความผิดฐานก่อการร้ายเลยนะครับแล้วก็ครับ
อืม ครับ ครับ ครับก็คงจะ ต้องสืบพยานโจทก์แล้วก็พยานจำเลยกันอีกหลายนัดนะครับก็จะมีการนัดนัดต่อไปด้วยนะครับแต่ว่าในมุมมองของคุณณัฐวุฒิ
ใช่ครับ อืม
ใสยเกื้ออันนี้พูดถึงเรื่องของกรณีระเบิดที่แยกราชประสงค์
ใช่ครับ
นะครับ
ครับผมก็บอกเลยนะฮะว่ารัฐบาลเนี่ยก็น่าจะให้ข่าวที่ตรงไปตรงตรงไปตรงมานะฮะก็คืออย่ามีอคติเพราะว่าจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ระเบิดมาเราก็จะทราบแล้วว่า
ครับ
มี action
อืม
ของซีกรัฐบาลของฝ่ายความมั่นคงออกมาพูดแต่แรกเลยพูดยังไงนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการแถลงออกมาที่เขาเรียกว่าเป็นแถลงการที่ชัดเจนมากขึ้นมากกว่านะฮะ
ครับ อืม ครับก็แน่นอนแล้วครับเรื่องของความคืบหน้าของคดีเนี่ยมันก็ต้องนะมีความคืบหน้าไปทีละนิดทีละนิดแหละนะครับเพราะว่าถ้ากรณีคนร้ายเป็นคนต่างชาติเนี่ย
ครับ อืม
นะครับมันก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากต่างประเทศ
ครับ
ในองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้อง
อืม
นะครับเหมือนอย่างเช่นที่ทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้มีการประสานไปที่สำนักงานตำรวจสากลนะครับเพื่อที่จะขอให้ช่วยจับกุมตัวคนร้ายนะครับที่ก่อเหตุระเบิดแยกราชประสงค์เนี่ยนะครับขณะที่ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ออกมาบอกว่า เชื่อว่าการ ก่อเหตุระเบิดครั้งนี้เนี่ยทำกันเป็นขบวนการนะครับมีไม่ต่ำกว่าสิบคนละนะครับแล้วก็ยังบอกด้วยว่าคนไทยเนี่ยน่าจะมีส่วนอยู่ด้วย
ครับ ครับ
นะครับซึ่งเรื่องนี้เราจะไปดูกันนะครับในส่วนของ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้ยืนยันในประเด็นข่าวดังว่านี้นะครับเอาละครับเรามาดูข่าวนี้กันนะครับโดยที่ทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและ
ครับ
ได้ประสานนะครับทางตำรวจสากลช่วยจับคนร้ายวางระเบิดแยกราชประสงค์และก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็บอกว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยทำเป็นขบวนการไม่ต่ำกว่าสิบคนนะครับแล้วก็บอกว่ามีคนไทยร่วมอยู่ด้วยครับ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะครับว่าผู้ร่วมก่อเหตุวางระเบิดบริเวณศาลพระพรหมแยกราชประสงค์มีการทำเป็นขบวนการไม่ต่ำกว่าสิบคนเชื่อมีการวางแผนสำรวจเส้นทางนานเป็นเดือนก่อนก่อเหตุมั่นใจมีคนไทยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนเพราะจากการสืบสวนเชื่อว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยทราบเส้นทางที่จะใช้หลบหนีเป็นอย่างดีแต่ทั้งนี้เนี่ยยังไม่สามารถยืนยันได้เช่นกันนะครับว่าผู้ต้องสงสัยทั้งสามคนในกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นคนไทยหรือต่างชาติเพราะจากการสอบพยานแม้จะให้การยืนยันว่าหนึ่งในสามผู้ต้องสงสัยซึ่งใส่เสื้อสีเหลืองและศาลออกหมายจับแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้ภาษาไทยในการสื่อสารกับคนขับรถจักรยานรับจักรยานยนต์รับจ้างนะครับโดยที่พลตำรวจเอกสมยศยังบอกด้วยว่าสำหรับผู้ต้องสงสัย ซึ่งเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีแดงและสีขาวในกล้องวงจรปิดตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาให้ข้อมูลจึงยังไม่สามารถที่จะระบุได้ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นกลุ่มใดส่วนประเด็นการก่อเหตุยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะครับทั้งประเด็นการสร้างสถานการณ์การก่อการร้ายแต่ทั้งนี้ก็ยังมั่นใจว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยยังอยู่ในประเทศไทยและยอมรับว่าเป็นห่วงเรื่องถูกตัดตอนความผิดด้านของพลตำรวจตรีชาญเทพเสสเวชรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกว่าขณะนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เร่งออกหาข่าวอย่างต่อเนื่องรวมทั้งการเข้าค้นตามที่พักอาศัยของชาวต่างชาติแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้ามากนักนะครับรวมทั้งการสำรวจเส้นทางการหลบหนีภายหลังจากการก่อเหตุว่าไปในเส้นทางใดซึ่งล่าสุดเนี่ยพบว่าหลังจากที่คนร้ายออกจากศาลท้าวมหาพรหมแล้วนั่งรถตุ๊กๆไปลงบริเวณริมถนนฝั่งสวนลุมพินีซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่มีการพบเจอตัวคนร้ายนะครับซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้เชิญตัวคนขับรถตุ๊กๆเนี่ยมาสอบสวนแล้วทั้งนี้เชื่อว่าคนร้ายยังคงอยู่ในประเทศไทยครับ
กำลังดูภาพวงจรปิดอยู่
คืออันนั้นเป็นจุดสุดท้ายที่มี
จุดสุดท้ายที่เห็นทราบเหมือนกันผมก็ไม่ทราบนะแต่ก็พยายาม พยายามดูในที่เกิดเหตุแล้วนะครับอันส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องพยายามตัดออกไป ครับ
ยังยืนยันไหมครับว่าคนร้ายอยู่ในในเมืองไทยหรือเปล่า
เอ่ออันนี้ยังตอบไม่ได้นะครับเนื่องจาก เอ่อตม.ก็รายงานว่ายังไม่พบกลุ่มผู้ต้องสงสัยนะครับเมื่อมีผู้ต้องสงสัยก็นำมาแล้วตรวจสอบแล้วก็ไม่ใช่ คิดว่ามันคงยังไม่ออกครับ
ด้านพลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิริผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าได้มีการประสานข้อมูลไปยังตำรวจสากลหรือว่าอินเตอร์โพลนะครับในการ ที่จะช่วยติดตามจับกลุ่มคนร้ายหากคนร้ายเดินทางออกนอกประเทศแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการขอความร่วมมือกับบางประเทศเป็นพิเศษแต่ยังไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียดของข้อมูลนะครับนี่ก็คือเป็นความคืบหน้าในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ ทำงานทำคดีนี้นะครับตั้งแต่วันเกิดเหตุนะครับมาจนถึงวันนี้เนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกก็ยังไม่ไม่ได้ตัดประเด็นหนึ่งประเด็นใดทิ้งนะครับแต่ก็เชื่อว่าวันนี้เนี่ยจากเดิมบอกว่าเอ๊ะคนก่อเหตุเนี่ยเป็นชายเสื้อเหลืองที่ต้องสงสัยตามกล้องวงจรปิด
ครับ
นะเดิมที่ว่าเอ๊ะจะมีคนเดียวหรือเปล่านะเมื่อวานนี้เราก็บอกว่ามีเพิ่มมาสองคนเสื้อแดงกับเสื้อขาวที่อยู่ในที่เกิดเหตุพร้อมๆกับชายเสื้อเหลืองวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกมากกว่าสิบคนละไม่ต่ำกว่าสิบคนแล้วก็จะต้องมีคนไทยร่วมด้วยนะสิ่งที่น่าสนใจถ้าก่อเหตุรุนแรงอย่างนี้นะครับแล้วก็หวังผลนะครับพุ่งเป้าไปที่กลุ่มคนจำนวนมากแล้วก็เป็นชาวต่างชาติเสียด้วยเนี่ยนะครับแน่นอนแหละครับว่าต้องมีการศึกษาเส้นทางการหลบหนีก็ต้องดูทางหนีทีไล่ล่ะเป็นเรื่องปกติของกระบวนการเป็นเรื่องปกติของขบวนการนะถ้าทำกันเป็นขบวนการดังว่าเนี่ยนะครับแต่ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในการที่จะคลี่คลายติดตาม ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เพราะหลายฝ่ายเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับหลายคนมองโลกในแง่ดีด้วยซ้ำไปว่าเออจากกรณีเหตุที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็น ภาวะที่ทำให้คนไทยเนี่ยมาหล่อหลอมรวมใจกันเป็นหนึ่งนะเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการที่จะทำงานแล้วก็ติดตามตัวคนร้ายซึ่งกระทำเหตุรุนแรงใจดำอำมหิตเนี่ยกลางเมืองเรียกว่ากลางเมืองหลวงของเราเนี่ย
อืม กำลังทำบุญ
ค่ะ
นะครับนะครับก็เรียกกำลังเรียกว่าโอ้นะครับเขาไปก็เรียกว่ากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว
กันด้วยนะ อืม ใช่ครับ
ค่ะ
ก็มาก่อเหตุในลักษณะอย่างนี้เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสในการที่จะทำให้คนไทยเนี่ยรักสามัคคีกันนะ
อืม ครับ
ค่ะ
บนวิกฤตเนี่ยก็เป็นโอกาสที่จะทำให้เกิดภาพในลักษณะอย่างนี้ได้
อืม
ค่ะ
นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ครับในสำหรับในการทำงานในเรื่องดังว่านี้
ค่ะ
ครับ
นะครับ
เรามาฟังในเรื่องนี้นะคะ จากทางนายกรัฐมนตรีกันบ้างค่ะ ทางนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มีการตำหนิสื่อค่ะว่าให้เงียบบ้าง เพราะยิ่งพูดมากคนร้ายระเบิดแยกราชประสงค์จะยิ่งหนีไปไกลไปไกลนะคะ พร้อมขอร้องยังไม่อยากให้เรียกว่าผู้ก่อการร้าย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.กล่าวถึงความคืบหน้าการติดตามตัวคนร้ายวางระเบิดที่สี่แยกราชประสงค์ว่ากำลังดำเนินการอยู่และไม่อยากให้เรียกว่าผู้ก่อการร้าย เพราะในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เรายังไม่เรียกผู้ก่อการร้ายเลยจะไปเรียกแขกหรืออย่างไรต้องดูอีกทีว่าเป็นพวกไหนเป็นพวกกลางเมืองหรือไม่กรณีสื่อสื่อต่างชาติมุ่งประเด็นสาเหตุไปที่ปัญหาอุยกูร์ที่ไทยส่งไปให้ทางจีนนายกรัฐมนตรีระบุว่ายังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนไม่ใช่ว่าหน้าที่หน้าผู้ต้องสงสัยจะเหมือนฝรั่งแล้วจะเป็นอุยกูร์แต่อาจจะเป็นฝรั่งที่ร่วมมือกับคนไทยก็ได้ทำไมไม่คิดแบบนั้นบ้างแต่ถ้าเป็นเรื่องอุยกูร์การดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลอย่างที่เราทำรัฐบาลอื่นเขาทำหรือไม่เขาทำกันทั้งโลกส่วนเราจะไม่ส่วนเราจะมีการขอหลักฐานจากสื่อต่างชาติหรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเขาพูดมาแล้วมีกรรมการสิทธิมนุษยชนอยู่มีการแถลงไปว่าไม่ควรจะทำอย่างนั้นซึ่งหนังสือพิมพ์เขียนเองแต่ก็เป็นไปได้หลายประเด็นหนึ่งการเมืองสองอย่างที่สื่อว่าสามคือสุดโต่งอะไรอย่างนั้นมันเป็นไปได้ทั้งหมดแต่สองอย่างนี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยดังนั้นตัวเองจึงไม่อยากพูดในตอนนี้เพราะมันเป็นอันตรายต่ออาเซียนด้วยเราต้องระมัดระวังตัวเองไม่ใช่มันจะเกิดไม่ใช่มันจะไม่เกิดซึ่งจะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้แต่เรื่องการเมืองก็ไม่ได้ตัดทิ้งคิดได้หลายอย่างไอ้นี่ก็เป็นฝรั่งระเบิดก็ อีกแบบบ้างเหมือนใต้เหมือนอะไรบ้างถ้าทางการถ้าทางด้านการเมืองก็มีเว็บไซต์อะไรออกมาต่อๆกันมีการบอกว่าจะปิดโรงเรียนสถาบันการเงินใครทำพวกที่สื่อเอ่ยชื่อมามันทำหรือเปล่าตอนนี้กำลังสอบอยู่เขาคิดทุกอย่างแต่ยิ่งพูดมากคนร้ายก็จะยิ่งหนีไปไกลอีกเงียบๆซะบ้างกรณีที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าสุดโต่งนั้นหมายถึงกลุ่มใดพลเอกประยุทธ์ตอบสวนกลับมาอย่างมีอารมณ์ว่าเธอก็รู้อยู่แล้วเธอจะมาถามฉันอีกทำไมให้ฉันเอ่ยชื่อออกมาใช่ไหม เคยตัว ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมาฉันจะ ฉันจะขออภัยค่ะ ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้ว ฉันจะโทษเธอนะจะบอกให้ เมื่อผู้สื่อข่าวแย้งว่าไม่ไม่พลเอกประยุทธ์ตอบตัดบททันทีว่าไม่ต้องมาไม่ ฉันพูดมาหลายทีแล้ว ไอ้สุดโต่งนักข่าวสุดโต่งนั่นมันเธอ นี่ก็อาจจะออกแนวเป็นการอาจจะโมโหนิดๆเป็นเป็นท่าทีโต้ตอบนิดๆค่ะ
โต้ตอบกัน อืมซึ่งเราจะเห็นได้บ่อยครั้งนะครับในการให้สัมภาษณ์ของท่านนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ครับ
ยิ่งถ้ามีผู้สื่อข่าวไปถามประเด็นที่ค่อนข้างจะเป็นการจี้หรือเป็นการที่ไปพูดคำที่อาจจะไปโดนใจท่านท่านก็จะมีการตอบโต้ออกมาอย่างนี้อย่าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ฉับพลันเช่นเดียวกัน
ค่ะ
แทงใจดำเป็นไม่ได้นะครับก็ต้องตอบโต้ทันทีทันใดทันควันนะครับแต่ว่าก็ก็
<laughs> ครับ ครับ
นะก็อีกมุมนึงเนี่ยนะครับก็บอกว่าก็อย่าให้มันฟุ้งกระจายแต่ในฐานะในคนที่ทำสื่อในทางข่าวเนี่ยเขาก็ต้องพยายามนะครับที่จะช่วยเจ้าหน้าที่ในทางหนึ่งเหมือนกันนะครับในการที่จะบอกรูปพรรณสันฐานของคนร้ายในการที่จะแจ้งเบาะแส
อือฮึ ครับ อืม
มันก็เป็นประโยชน์ด้านหนึ่งนะก็อย่าไปมองมองในมุมหนึ่งมุมใดมองในหลายๆมุมมองให้มันเกิดภาพกว้างนะครับแล้วก็จะถือว่านาทีอย่างนี้ผมเชื่อว่าไม่มีใครหรอกครับที่จะไปต้องการที่จะทำให้มันเกิดผลเสียกับประเทศชาติทุกคนอยากให้เกิดผลดีทุกคนอยากจะให้เกิดความกระจ่างแล้วก็จะได้เป็นประโยชน์กับประเทศเท่านั้นแหละ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
นะครับ
ครับผมจะมาสืบเนื่องกันจากเรื่องนี้และจริงๆก็เป็นเรื่องที่ทางท่านประธานนปชเองนะครับก็จะเตรียมฟ้องดำเนินคดีกับนายวัชระเพชรทองนะครับหลังกล่าวหาพูดเรื่องแก้วสามประการเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดครับ นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช กล่าวผ่านรายการมองไกลออกอากาศผ่านทาง YouTube ตอบโต้กรณีที่นายวัชระเพชรทองนะครับอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ออกมากล่าวหาว่าได้เคยปราศัยเรื่องแก้วสามประการคือพรรคการเมืองมวลชนและกองกำลังไม่ทราบฝ่ายที่ถือเป็นหลักฐานรัดคอโดยขอให้ทหารตรวจสอบคดีคนเสื้อแดงขับมอเตอร์ไซค์แล้วเกิดระเบิดตัวเองจนร่างขาดเป็นสองท่อนที่สน.มีนบุรีกับเหตุการณ์ระเบิดที่สมานเมตตาแมนชั่นบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีและกรณีขอนแก่นโมเดลที่มีการใช้อาวุธปืนล้วนมีความเชื่อมโยงกันเป็นจิ๊กซอว์ของคนในขบวนการนี้ทั้งสิ้นประธานนปชก็ยืนยันนะครับว่าไม่เคยพูดเรื่องแก้วสามประการโดยให้ไปตรวจสอบหาเทปที่เคยพูดหากมีหลักฐานว่าพูดจริงก็พร้อมที่จะคลานไปกราบนะครับดังนั้นก็การออกมาพูดดังกล่าวของนายวัชระเนี่ยถือเป็นการเสี่ยมและไม่รู้จักแยกแยะว่าอะไรเป็นเรื่องของบ้านเมืองอะไรเป็นเรื่องของการเมืองเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นต้องห่วงใยประเทศชาติดังนั้นนะครับจะเตรียมดำเนินคดีฟ้องนายวัชระกลับในกรณีดังกล่าวครับ
นายวัชระเพชรทอง ซึ่งจะต้องถูกผมฟ้องอีกหนึ่งคดีเนี่ย ผมไม่เคยพูดเรื่องแก้วสามประการ นอกจากไม่เคยพูดแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วย ลองเนี่ยนะครับ ไปหาเทปที่ใดได้ในโลกนี้ครับ ว่ามีเทปที่ผมปราศัยเรื่องนี้ ผมจะคลานไปกราบ
ครับก็เป็น คำยืนยันของประธานนปช
ครับ
ค่ะ
และจริงๆก็คุณวัชระเพชรทองเนี่ยคือมีหลายครั้งนะคุณธันทิวาคุณสุรเชษฐ์
ค่ะ
ครับ
การให้ข่าวออกมาแต่ละข่าวหรือการพูดในทำนองที่ เอาผมใช้คำเดียวกับทางท่านประธานนปชแล้วกันในทำนองเสี่ยมเนี่ย
ค่ะ
อืม
เยอะแต่ว่าหลายครั้งเรื่องของการดำเนินคดีก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่ก็อย่างที่ประธานนปชบอกนี่แหละว่า
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะจัดการฟ้องนะและจริงๆผมว่าควรจะฟ้องด้วยเพราะว่าการมา
ค่ะ
ครับ
พูดแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้กระทบกับในส่วนของประธานนปชอย่างเดียวไม่ใช่กระทบกับกลุ่มนปชอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของบ้านเมืองอ่ะการมาพูดโยงไม่รู้ว่ามีข้อมูลจริงหรือไม่จริงมั่วหรือไม่มั่วเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
ค่ะ
คือมันผมว่ายังไงมันก็ไม่เหมาะสมที่จะพูดนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ก็ผมไม่แน่ใจนะภาพจำของผมสำหรับวัชระเพชรทองมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนี้ยังยังไม่ได้เป็นสสประชาธิปัตย์นะครับยังเป็นนักเคลื่อนไหวกำลังคงอยู่ในช่วงตัดสินใจจะเข้าพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่เข้าพรรคประชาธิปัตย์หรือยังไงไม่ทราบนะ
ครับ อืม
แต่นานมาแล้วตั้งแต่สมัยศาลรัฐธรรมนูญอยู่ที่แถวนู่นนะเชิงสะพานพระปกเกล้าแ
ครับ
ค่ะ
ถวแถวพาหุรัตน์นู่นนะจำได้ว่าวัชระเพชรทองนะไปขี่ควายกลางเมืองนะ
อืม
เออ
ทำไมฮะเขาทำนาแถวนั้นเหรอ
ควายกับวัชระ ไม่ทราบเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับวัชระเพชรทองอยู่แถวหนองแขมไหมเขาเรียกแจ็คหนองแขมอะไรไม่ทราบนะ
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
นะขี่ควายกลางเมือง
ค่ะ
อืม
นะครับก็ท่านั้นนะผมภาพเห็นแจ็คกับควาย ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
อ๋อ ขี่ควายนะแต่ไม่ได้คล้ายกัน
ผมจำได้จริงผมจำได้เท่านั้น
อืม
ค่ะ
ว่าวัชระกับควายที่กลางเมืองที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญเก่า
ต้องบอกว่าขี่ควาย
ขี่ควาย
ขี่ควาย
อ่า
นะผมบอกว่าขี่ควายนะผมไม่ได้ผมไม่ได้พูดอย่างอื่นนะ
อืม อืมอืม
ค่ะ
ก็เท่านั้นเองนะครับอ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวส่งท้ายวันนี้นะครับก็คือทางด้านของเลขาธิการปปชเนี่ยนะครับบอกว่าการที่ศาลฎีกานักการเมืองไม่อนุญาตให้อัยการเนี่ยนะครับเป็นทนายความให้กับนายสมชายวงศ์สวัสดิ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะทางด้านของอัยการเนี่ยได้เห็นสำนวนคดีของปปชหมดแล้วครับ
ครับ
นายสรรเสริญพลเจียกเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชกล่าวถึงกรณีที่องค์คณะผู้พิพากษาในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่อนุญาตให้นายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีกับพวกซึ่งเป็นจำเลยแต่งตั้งพนักงานอัยการต่อสู้คดีสั่งสลายการชุมนุมทางการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับว่า เป็นดุลพินิจขององค์คณะผู้พิพากษาในศาลฎีกาซึ่งตามหลักการแล้วเนี่ยอัยการไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ต่างให้กับนายสมชายกับพวกได้เพราะคดีนี้เนี่ยปปชเป็นผู้ชี้มูลความผิดและส่งให้อัยการสูงสุดเป็นผู้ฟ้องแต่อัยการสูงสุดก็ไม่สั่งฟ้องนะฮะปปชจึงเป็นผู้ฟ้องคดีเองดังนั้นหากพนักงานอัยการเข้าไปเป็นทนายความแก้ต่างให้นายสมชายกับพวกก็ไม่น่าจะถูกต้องเพราะฝ่ายอัยการรู้สำนวนการไต่สวนของปปชทั้งหมดแล้วนะครับการที่องค์คณะผู้พิพากษามีความเห็นดังกล่าวจึงเป็นเรื่องที่ถูกต้อง นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของคดีความที่อยู่ในชั้นศาล
ครับ
ก็ขออนุญาตฮะเราวิพากษ์วิจารณ์ไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเป็นดุลพินิจขององค์คณะผู้พิพากษา
ครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องนะครับที่ทางด้านของอดีตนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็จะต้องแต่งตั้งทนายความส่วนตัวละนะใช้อัยการไม่ได้ก็ในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วอัยการเขา มีคำสั่งไม่ให้ใช้เนี่ย
ครับ
ก็ต้องแต่งตั้งทนายความเอกชนนี่แหละทนายความส่วนตัวในการที่จะไปต่อสู้คดีนะครับก็ต้องหาแง่มุมในกรณีการที่จะไปสู้คดีนะครับแต่เมื่อพูดถึงคดีการสลายการชุมนุมนะครับที่สั่งการสลายการชุมนุมของอดีตนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับก็อยากจะถามความคืบหน้าของปปชนะครับกรณีการสั่งสลายการชุมนุมนะครับเมื่อปี
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ค่ะ
อืม
ด้วย
คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อืมนะครับก็คือ
กับคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ
ใช่ครับศาลสั่งให้ทาง ดี เอส ไอ ใช่ไหมหรือว่าทางตำรวจเนี่ยส่งเรื่องให้ปปชพิจารณา
ครับ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าคืบหน้าไปถึงไหนมากน้อยมากน้อยขนาดไหนแล้ว
อืม
นะครับที่ออกมาพูดถึงเรื่องดังว่านี้นะครับเอาละก็เป็นคดีความที่อยู่ในชั้นศาลในส่วนของอดีตนายกสมชายอันนั้นก็ต้องว่ากันไปนะครับตามกระบวนการนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของห้องข่าวเล่าเรื่องค่ำนะคะดิฉันธานทิวาถารัชกุลค่ะ
ครับผมสุรเชษฐ์สุรธนชัยครับ
วสันต์ประกันศรีครับ
เราสามคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ